มามาแล้วเมลีฟาร์มมาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ ถ้าตื่นสาย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า บ่ว่าสิกำลังดังไฟนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวอยู่น้อ ได้หยังกินแลงน้ออีพ่ออีแม่จ๋า เนาะ หน้าฝนแบบนี้ก็คือสิโอปลาปิ้งกบปิ้งเขียดไปซั้นล่ะเนาะ พี่น้อง คำผญาคำคมเพิ่นเว้าไว้เนาะ แต่สมัยเก่าโบราณเรา อ่า เพิ่นว่าผัวหาบเมียคอน ผัวหาเมียเก็บเนาะ สมัยเก่าสมัยแก่ดอกหวา สมัยนี้ก็คือสิเสมอภาคกันเบิดล่ะพี่น้อง อั่น มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า งัวชุดนี้ยี่สิบสองตัวจ้า เอ่อ ที่แรกเมลงขายในราคาตัวละ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ ราคาอยู่ส่ำนี้ล่ะ ตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ปัตตานีงัวชุดนี้นะพี่น้อง อ่า มันมีปัญหากับหุ้นส่วนนะคะ อ่า ก็เลยหุ้นส่วนก็อยากถอนทุนคืน เพิ่นบ่เคยหุ้นนำดอกค่ะ เพิ่นก็กำลังหะหุ้นเนาะ เพิ่นเห็นได้ซื้อเฟืองได้ซื้อหญ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่แรกว่าแม่นเมลีขายดี ว่าแม่นได้กำไรหลายจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยมาหุ้นนำเม ปัตตานีพี่น้อง อั่น มันบ่ทันได้ขายเนาะ มันก็ผ่านไปสามมื้อสี่มื้อ เพิ่นพั้นใจน้อยใจใหญ่ได้ซื้อเฟืองได้ซื้อหญ้าซุมื้อจั่งซี้แหมจ้ะ ซื้อหญ้ามื้อละเจ็ดแปดร้อย ซื้อเฟืองอีกเนาะพี่น้องเนาะ อั่น เพิ่นก็เลยใจออกซั้นเดะ ความหมายหั้น พอเพิ่นใจออกแล้วก็เลยมีปัญหากัน ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ อั่น เราก็ลงทุนนำกันแล้ว งัวควายก็บ่ทันได้ขาย
เพิ่นก็สิอยากให้เมจกทุนให้ติพี่น้อง เมก็บ่อยากจกถุงเจ้าของแหล้วเนาะ แนวมันลงทุนกันไปแล้วนะ ไผสิไปอยากจกเนาะพี่น้องเนาะ เมก็เลยสิขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้อง ขายในราคาทุนจ้า เฉลี่ยหมดซุโตซุโตเลยนะคะ อ่า ทั้งหมดยี่สิบสองโต เฉลี่ยหมดทุกโตเลยค่ะ จากราคาปกติตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เมขออนุญาตเนาะ ขายในราคาทุนเลยจ้า ตัวละหนึ่งหมื่นบาทเด้อพี่น้องเด้อ ตัวละหมื่นบาทนะคะ จริงๆราคาทุนน่ะมันสิประมาณ เอ่อ มันหนึ่งหมื่นสองร้อยกว่านี่ล่ะ มันพอกระเทิน เมก็เลยว่า อ่า ตัวละหมื่นนี่ล่ะพี่น้อง ทั้งหมดยี่สิบสองตัว โคมแม่ลูก อ่า โคมแม่ลูกนี่ห้าคู่เนาะ นี่ล่ะ โคมแม่ลูกห้าคู่ โคม อ่า สาวส่ำน้อย อ่า อายุห้าหกเจ็ดเดือน เจ็ดโตเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แม่สาวน้อยเนาะ แม่สาวรุ่นปีนั่นล่ะห้าโต เป็นซาวสองโตพอดีนั่นล่ะ คันผู้ใดอยากได้สนอกสนใจอยากได้งัวชุดนี้ งัวกระโดนบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเมแหน่ คันมักก็จั่งซื้อเด้อ อย่าซื้อเพราะความสงสาร ให้ซื้อเพราะความอยากได้ เพราะว่าคันซื้อเพราะความสงสาร ห่าเทื่อซื้อไปแล้วเลี้ยงบ่เป็น เมก็เหลือโตนเขาเนาะ แต่ว่าเมก็อยากได้ทุนคืนนั่นล่ะเอามาคืนเพิ่น ก็ส่ำหลุบนั่นล่ะพี่น้องขายได้ส่ำทุนเนาะก็ส่ำหลุบนั่นล่ะค่าค่ารถไปแก่ไปซื้อมาค่าเฟืองค่าหญ้าก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะบัดตานี้ เมก็จ้างคนเฝ้าเมก็จ้างคนเบิ่งอีกนะคะก็ส่ำหลุบล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าบ่ออกบอกบ่ถูกนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคันรักคันแพงกัน บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องด้วยสายเลือดหรือบ่แม่นสายเลือดนะคะรักแพงแบ่งปันขอกันกินได้ให้กันกินได้แต่อย่าให้กันยืมเงินอย่าเป็นหุ้นส่วนกันเด้อพี่น้องเด้อ มันผิดกันเชื่อเมลี่เอาประสบการณ์จากเมลี่เนี่ยไปคิดไปทบทวนเบิ่งคันผู้ใดสิร่วมหุ้นกับหมู่กับพวกจั่งซี้มันสิผิดกันซื่อซื่อพี่น้องเอ้ยรักกันแพงกันปานใดก็ยังมาผิดกันญ้อนเรื่องส่ำนี้หนึ่งเนาะ เงินสอง ชุดนี้เมลี่ส่งให้ฟรีระยะทางร้อยกิโลเท่านั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าเคยส่งไกลๆเนาะส่งได้ร้อยกิโลก็สุดยอดแล้วพี่น้องส่งให้ฟรีแต่ว่าคันเอ่อพ่อแม่พี่น้องที่ว่าอยู่ไกลเกินร้อยห้าสิบเอ่อเกินร้อยกิโลจั่งซี้ก็ส่งคือเก่ากิโลละแปดบาทช่วยค่าน้ำมันเมลี่แหน่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าช่วยกันจ้าโตละ หนึ่งหมื่นบาทพี่น้องยี่สิบสองโตยกไปให้เมจักบาทแหน่โคมแม่ลูกนั่นห้าโคมเนาะโคมแม่ลูกห้าโคมแล้วก็อายุสี่ห้าหกเจ็ดเดือนเจ็ดโตค่ะ แล้วก็แม่สาวปีขึ้นห้าโตพี่น้องเอ๋ย รวมทั้งหมดยี่สิบสองโตโตแม่ล้วนๆเลยจ้า ผัดสิว่าโอ้ยเมลี่ได้กำไรโตละพันห้าเลยบ่บ่แม่นแต่ก่อนน่ะเมลี่ขายโตละหนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งพันห้าร้อยแม่นบ่แต่ว่าซื้ออะยี่สิบโตเมแถมให้โคมหนึ่งจั่งซี้เด้พี่น้อง เออมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ก็เลยว่าขายเอ่อขายหมดนี่ก็ได้กำไรก็ประมาณหมื่นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมันก็ได้บ่หลายเนาะก็เบิ่งราคางัวแหน่เมก็อาศัยขายถูกคันขายแพงก็จักผู้ใดสิซื้อเนาะเว้าถึงว่า ถ้าผู้ใดสนใจ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรี่ฟาร์มคนเก่าคนเดิมจ้า อันมาเว้าเรื่องปัญหาให้สู่พ่อสู่แม่ฟังเนาะพี่น้องเนาะบ่จัก เว้าบ่เว้าบ่ถูกขายบ่ออกจักสิว่าจั่งใดนี่ล่ะ คิดดีดีสิไปหุ้นส่วนกับไผก็คิดดีดีนะฝากไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เรื่องเงินเรื่องทองบ่เข้าผู้ใดออกผู้ใดดอกพี่น้องสู้สู้ไปนำกันนี่ล่ะเนาะ อย่าลืมเด้อจ้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า